เผยสาเหตุโตโน่ใส่สูทสีดำตัวนี้มางานแตงโม รู้เหตุผลถึงกับพูดไม่ออก เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านเอ ศุภชัยและอ้ำพัชราภา เจ้าภาพจัดงานอาลัยให้กับแตงโมนิดาผู้เสียชีวิต โดยพิธีได้ถูกจัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคม 2565 ขณะเดียวกันผู้เข้าร่วมงานจะต้องแต่งกายด้วยชุดโทนสีขาว ชมพูและโอรส รวมทั้งต้องลงทะเบียน QR Code ผ่านทางเพจคริสตจักรแห่งความสุขเท่านั้น โดยจำกัดจำนวน 1,000 คนต่อวัน ก่อนเข้างานต้องแสดงผลการฉีดวัคซีนโควิด -19 และตรวจคัดกรอง ATK ที่บริเวณโถงชั้น 1 ของโบสถ์คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ส่วนประชาชนทางบ้านสามารถรับชมพิธีไว้อาลัยดังกล่าวได้ ผ่านทางช่อง YouTube Live ช่อง CJ Connect ล่าสุดวันที่ 13 มีนาคม 2565 ซึ่งเป็นพิธีอาลัยคืนสุดท้าย ทางด้านอดีตคนรักของแตงโมนิดาอย่างโตโน่ภาคิน ร่วมส่งแตงโมนิดาเป็นครั้งสุดท้ายด้วย โดยทางด้านโตโน่ได้สวมชุดสูทสีดำพร้อมสร้อยไม้กางเขนมาร่วมงานด้วยสีหน้าโศกเศร้า ซึ่งหลายๆคนได้ตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดโตโน่จึงใส่สูทสีดำมาร่วมงาน ทั้งๆที่ที่จริงแล้วได้มีการประกาศว่าการแต่งกายที่จะมาร่วมงานต้องเป็นโทนสีขาว ชมพู และโอรส โดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาเผยสาเหตุโตโน่ใส่ชุดสีดำมาร่วมงานแตงโมแล้วว่า เสื้อสีดำแตงโมเป็นคนซื้อให้โตโน่ครับ บางคอมเมนต์บอกว่าเสื้อตัวนี้แตงโมซื้อให้โตโน่ ลองย้อนไปดู IG โตโน่ดูนะครับ บางคอมเมนต์บอกว่าเสื้อกับสร้อยแตงโมเคยซื้อให้นะคะ เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนที่รู้ความจริงถึงกับน้ำตาไหลไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ T-News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ